สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombie ภาคจีนนะคะ มาตอนนี้อยู่ในโลกเลยใน2เอนะคะ เรามาด่านที่ 22 กันค่ะ เฮ้ย วันนี้อาจจะจบบอสทุกคน เพราะว่ามันมีแค่ 25 ด่านเท่านั้น อ่ะโอเค งั้นไป 22 23 24 25 เผลอๆอาจจะได้แค่ด่านเดียวเพราะว่าไม่ผ่าน <laughs> อ่ะเรียบร้อยค่ะ โอ้ด่านนี้มีกงล้ออ๋อ มีทั้งบัลเล่แล้วก็คุณนายสองคนนี้คอมโบมาทีไรตายทุกทีเลยทุกคน เอาละค่ะ เราจะเอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลยไปกัน หวังว่าจะมีเวลาให้เราฟาร์มสักนิดนึง ขอฟาร์มก่อนสักนิดนึงทุกคน ฮึบเร่งเวลาหน่อยจ้า วางอะโลเวล่าดักไว้เลย ตัวนี้วางไว้ข้างหน้า โอเค โอเค ตาย อุ้ยด่านนี้ยาก ฉันบอกแล้วไงว่าเราจะเล่นแค่ EP ละ1ด่านเท่านั้น <laughs> เพราะว่ามันไม่พอทุกคน เอาไหมใจลมๆใจลมๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ ฮึบ เอาใหม่ใจล้มๆใจล้มๆ ฮึบ เอาใหม่ใจล้มๆใจล้มๆโอเค โอเค ใส่เข้าไปใหม่ เดี๋ยวนะ อันนี้จะวางไว้ตรงนี้ แล้วอะโลเวล่า อะโลเวล่าฮึบ ฮึบฮึบฮึบอะโลเวล่าไว้ตรงนี้ ฮึบ โอ้ โอ้อย่ากิน อย่ากิน โอเค โชคดีมันไม่กินตัวสะกดจิต โชคดีตัวมันไม่กินตัวสะกดจิต วางไว้ตรงนี้ โอเค ช่วยหน่อยนะ ฮิวหน่อยนะ ฮึบวางไว้ตรงนี้ โอเคยังได้อยู่ ยังได้อยู่ข้างล่างเนี่ย จะยังไงดีทุกคนข้างล่างจะยังไงดี ข้างล่างปล่อยแตกไป ข้างล่างปล่อยแตกไป มีแถวไหนห้ามแตกนะสองเลนล่างดีกว่าห้ามแตก โอเค โอเคเงินมา โอเคเงินมา โอเคเดี๋ยวรีบวาง ไว้ตรงนี้โอ้ไม่ ฮึบ รีบวางอะโลเวล่าไว้ อุ๊ยข้างล่างห้ามแตก โอเคโอเค เหมือนจะแก้สถานการณ์ทันอยู่ทุกคน คิดว่านะคิดว่าทันนะ มันจบพอดีแล้วเนี่ยใช่ไหม เอาวางชกนี้ โอ้โห ข้างบนแตกได้ไม่เป็นไร แตกได้แตกไปเลย เดี๋ยวฉันดูดก็ได้อะ ดูดเรียบร้อยค่ะ อ่ะจบด่าน22จ้าไปด่าน23ด่าน23จะเป็นยังไง ด่านเหมือนด่านหนึ่งเลยทุกคนเหมือนด่านหนึ่งที่เราเล่นเมื่อ EP ที่แล้วด่านนี้ห้ามใช้ตัวผลิตเงินค่ะทุกคนให้เงินมา 2,700 ด้วยอ่ะมาดูกันว่าจะจัดการยังไงถ้าเราจะสะกดจิต ตัวนี้ต้องอะโลเวล่าแน่ๆก็สะกดจิตสะกดจิตอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้ไว้อย่างนี้ อ่ะทุกคนลองดูนะคะว่าแค่นี้จะพอไหวไหมแล้วก็เดี๋ยวเก็บเงินไว้บ้องชอยแล้วก็ใส่แผ่นฟูดด้วยทุกคน อ่ะไปอ่ะเร่งเวลาไป สะกดจิตด้วย ดี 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 โอเค ดี อย่างนี้ดี ดีมากอ่ะตัวกากระทั่วมาแล้วทุกคน เฮ้บตัวเล็กมา ตัวเล็กมา โอเค โอเคได้อยู่ เฮ้ยไอ้บัลเล่ข้างล่างมันจะยังไงเฮ้ยกากระทั่วยังไงเนี่ยเราอะเฮ้ย กากระทั่วยังไงเนี่ยเราเอามาวางมาเลนนี้มา มาเลนนี้มาเฮ้ยกากระทั่วแม่งไม่นี่ว่ะ ฮึบฮึบปุ๊บกากระทั่วแม่งทำไมอึดจังวะ เอาแถวกลางแตกค่ะทุกคน เอาไม่เป็นไร เอาไม่เป็นไร อ่ะเหลือสะกดจิตกากระทั่ว2ตัวเนี่ย สะกดจิตกากระทั่ว มันสะกดจิตไม่ได้เหรอ มันสะกดจิตไม่ได้เหรอ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ปล่อยแตกนะ เอาตายแล้วทุกคนตายตัวหนึ่งแล้ว เรียบร้อยค่ะใส่แผ่นฟูดเข้าไป ด่าน23โอเคเลย ต่อไปด่าน24ค่ะด่านรองสุดท้าย ด่านนี้มีลูกปั้น2อันด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนด้วยนะคะรอบนี้คือจัดมาเต็มทุกสิ่งทุกอย่างเลย มาเงินมา เดี๋ยวเราค่อยๆจัดการไปทีละนิด ถ้ากากระทั่วมาเยอะเราใช้ตัวนี้2ตัว น่าจะโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้นั่งเรียงให้หมดทุกแถวเลยดีกว่า เร่งเวลาค่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค อันนี้ดักไว้สักจุดหนึ่งก่อน ดอกไม้ปลูกดีไหมเนี่ย เอาปลูกไปปลูกไปหาเงินไป โอ้เงินไม่พอแป๊บหนึ่งนะทุกคน เอาวางระเบิดไว้นี่โอเค ฮึบโอเคตายกลุ่มค่ะ บัลเล่ตายกลุ่ม ตูมโอเค ฉันต้องการเงินด่วน อยากได้เงินด่วนๆแล้วก็อะโลเวล่ามา อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้ตรงนี้ฟืบเรียบร้อยค่ะจัดการข้างบนวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเคขวางไว้ก่อน แถวกลางมาเหรอแถวกลางไอ้ตัวนี้มาเหรออ่ะวางไว้2ตัวน่าจะดันได้เดี๋ยวนะแถวบนก็น่าเป็นห่วงทุกคน เดี๋ยววางระเบิดไว้ก่อนดัก อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน ดักทุกคนแย่แล้วเดี๋ยวเอา หาเงินซื้อไอ้ตัวนี้ดันก่อน นี่มา โอเค วางนี้ข้างบนป้าบป้าบ อันนี้2ตัว ได้ไหม2ตัวดันได้ไหมดันได้ไหม ดันได้ไหม ดันได้ไหม ดันกากระทั่วหน่อย โอเคดันกากระทั่วหน่อย โอเค ดันกากระทั่วหน่อย3ตัวเลยอะ ดันกากระทั่วหน่อย โอเค ระเบิดพื้นวางไว้ตรงนี้ อะโลเวล่ามาวางไว้ตรงนี้ โอ้ไม่โอ้ไม่เลนกลางโอเคไหม เลนกลางโอเคไหม เลนกลางไม่โอเค เลนกลางไม่โอเค โอ้ทุกคนจะแตกจะแตก โอเคเลนกลางห้ามแตก เลนกลางแตกไม่ได้ เลนกลางแตกไม่ได้อ่ะเลนบนแตกไปโอเค หวังว่าจะได้อยู่นะ เฮ้ยไม่ โอเคโอเคมันขึ้นไปเลนบนโอ้ยเกือบตาย เอาไงดีเนี่ย เอาไงดีเนี่ย โอ้โหอ่ะจัดไป อ่ะเหลือเลนล่างเลนหนึ่งเงินไม่มี ตอนนี้ห้ามแตกทุกคน โอเคได้อยู่ ได้อยู่ ดันไปดันไป ดันไป อ่ะดันไป ดันไปอันนี้ดันไปพับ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 เรียบร้อยโอ้ no เกือบไม่ผ่านทุกคน เอาไปในที่สุดนะคะเราก็เจอด่านบอสแล้ว มาดูว่าบอสด่านนี้กับบอสด่านจีนด่านไหนยากกว่า แต่ว่าครั้งที่แล้วเราชนะบอสด่านจีนได้เพราะว่าตัวสะกดจิตช่วงนี้ฉันคลั่งตัวสะกดจิตมากนะไม่ว่าจะเป็นเกมที่เป็นเกมจริงๆอ่ะ ที่เป็นเวอร์ชั่นจริงๆเลยฉันก็คลั่งมากด่านบอสอ้าวเดี๋ยวคืออะไรวะขอแสดงความเสียใจด่านบอสเล่นไม่ได้ปกติด่านอื่นทุกคนจะสังเกตมันจะได้3ดาวแล้วแต่อันนี้มันไม่ขึ้นดาวแล้วก็กดเล่นไม่ได้อ่ะโอ้ไม่นี่ฉันรอวันนี้มาตั้งนานนะเนี่ยอ่ะเล่นไม่ได้ก็เล่นไม่ได้ค่ะอ่ะจบแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายไปโลกใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย